ถูแรงทองออกวะเนี่ย
Oh no!
เดี๋ยวไว้ อีกสองหน้าจอบ
มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้วครับ
มีลุ้นแล้วลึกครับของลึก มือแทงฮะ มือแทงแห่งโคราช เฮ้ย
อี
นิวเอ้ย รวยแล้วเรา ดูไอเดียดูไอเดีย มั่นใจมากครับหลุมนี้ ถ้าดินไถใหม่นะร่วนๆนี้จะจับสัญญาณค่อนข้างยาก ไม่เหมือนดินแน่นๆ อ่ะชี้เป้าเจอแล้ว หรือเป็นศอกแล้วครับจะเป็นอะไร นี่เป็นเอกลักษณ์ของสำริดเนาะมันจะเขียว มันเป็นสนิมเขียวนะอะไรอยู่ฮะ สร้อยคอป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมเบลปีนัทและน้องนิวนะครับ EP นี้ผมก็ได้กลับมาเยี่ยมน้องนิวที่โคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับที่น้องนิวก็สะกิดไปนะครับว่าจุดเนี้ย น้องนิวได้อะไรนะกำไรใช่ไหม
กำไรครับ
กำไรสำริดแล้วก็พอเราจอดรถปุ๊บนะนี่เราเห็นนี่เศษ อารยธรรมเยอะมากนะลองดูตรงพื้นนะเศษไหแตกเยอะมากเลยนะกระจายกระจายเกลื่อน นะแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องนิวเอาไปหมดหรือยังนะไม่รู้จะเหลือให้เราขุดหรือเปล่า <laughs> เห็นไหมครับเศษเยอะมาก เนี่ยเศษ แตกนะเยอะจริงๆ
มั่นใจว่าได้คุณแน่นอนครับ
นะ ใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่รู้จะเป็นของหรือขยะเลย <laughs> ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ผมกับน้องนิวจะได้สมบัติหรือของมีค่าอะไรกันหรือเปล่าไปครับลุย
ไปลุย
ที่นี้ เป็นที่ญาติใช่ไหมเดินได้เต็มที่
ใช่ครับเดินได้เต็มที่ครับชัวร์ครับ
ชัวร์นะ รถมาไม่ต้องหมอบ
ไม่ต้อง
โอเค
หมอบไม่ต้องวิ่งครับ
ไม่ต้องวิ่ง เจออะไรเนี่ย ตื่นมาก
ชัดเลย
ชิ้นแรกของเราครับวันนี้
ชัดเลยนี่ครับ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ใครมากินสมมะเนี่ย
เขามาปลูกไว้แล้วนะ
สัญญาณ ดินเพิ่งไถใหม่จับสัญญาณยากมากเลย มันฟู แต่เบื้องต้นแล้วอาจจะเป็นเหล็ก ขึ้นละดูหน่อยเหล็กหรือเปล่านะ
ว่าน่าจะเหล็ก ชัดเลย ตะปูครับ
อะไรอ่ะ
ตะปูครับ
เช็คนะ เสียงเหล็กอะดูหน่อยเป็นอะไร เหล็กทองคำอะ
อะไรเนี่ย โอ้โหน็อตครับน็อต นี่นะครับ
มีราคาไหม
ไม่น่ามีครับ เดี๋ยวหลุมต่อไปเดี๋ยวเจอสังกะสีนะครับ เพราะว่าหลุมแรกก็ตะปูอันนี้น็อต แล้วหลุมหน้าสังกะสีเลยครับ
เปิด คลิปนี้ขุดอย่างเดียว
อย่างเดียวครับ
มารอบที่เราไม่ค่อยได้ขุดนะ เดี๋ยวไง อีกสองหน้าจอบ
มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้วครับ
มีลุ้นแล้วลึกครับของลึก
Wow!
ฟ้าอยู่ลึก ฟ้าอยู่ลึกครับ
ตัวนี้ ต้องลึกอีกหน่อย นิดหนึ่ง ควดหน่อยควด ยายไม่ให้กลนะไม่ให้กลร้อง
ไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง
เอาละมีลุ้นแล้ว มือแทงฮะ มือแทงแห่งโคราช เฮ้ย
อี โอ้โห
เหลืองอลามงามตาครับ จอบงัดเลยก็ได้มั้ง โอ้ ไม่มี limit ชีวิตก็ร้อย
เนี่ย ชีวิตเกินร้อยครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับติดต่อได้นะ
มันเสืออ่อยเล่มกันนะ
โอ้ โชว์นะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่ครับ
เป็นสิ่งปกติที่นักเดินเครื่องต้องเจอ ใครไม่เคยเจอคนนั้นขี้โม้
ใช่ครับ
ใช่ไหม <laughs> นิวเอ้ย
ขี้โม้ครับ
รวยแล้วเรา ดูไอเดียดูไอเดีย มั่นใจมากครับหลุมนี้ ทำไมมันโดดเยอะจัง20 19 14ลึก2หน้าจอบ โดยประมาณ ถ้าดินไถใหม่นะร่วนๆนี้จะจับสัญญาณค่อนข้างยาก ไม่เหมือนดินแน่นๆ อีสานเขาเรียกว่าดินแกบๆใช่ไหมนิว รู้จักไหมดินแกบๆไม่รู้จักหรอก ดึงดินขึ้นนิดนึงไม่ต้องสับแล้วดึงขึ้น อีกนิด เกือบถึงแล้วเอาลองผีบอกเลย ยังไม่ถึงแสดงว่าชิ้นใหญ่อ๋อนี่ มาแล้วครับนิวสายแทง
แทงครับ โอ้โห ชัดเลย
ยังไม่ได้แทงเลยสะกิดเจอเลย
ยังไม่ได้แทงเลย
อะไรอ่ะ
สกิดเป็นติด
คือ
โพลีดอน
โพลีดอนนะ สิ่งที่นักเดินเครื่องใฝ่ฝัน อ่ะโชว์
นี่ครับ
กระป๋องโพลีดอน ค่าอย่างสวย ถ้าเจอในตระกูล QUEST นะครับเครื่องตระกูล QUEST จะอยู่ประมาณ 85-90 กว่า ถ้าในน็อกเนี่ยเท่าไหร่นิว30ป่ะ
30
30นะถ้าเป็น
30กว่า
ชาชีก็จะ20กว่านะครับ เป็นสิ่งที่ แต่มันก็ค่าไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ค่าไอดีมันเป็นสำริดหนาเนาะ ขุดต่อไป นะ นี่เลย ของจอบ
แค่ไหนไหม เอามาจอบเดียว
สองหน้าจอบ ตรงนี้มันจะมีเหล็กนะ ของอยู่นี่ ตรงนี้เนี่ยขุดลงไปเลย
โอ้ดินติด
อะไรเนี่ย อ๋อ นึกว่าเดี๋ยว นี่เดี๋ยว เปียกทองครับเปียกทอง <laughs> เปียกทอง อีก อีกนิดนึง ชี้เป้าเจอแล้ว เหล็กเป็นศอกแล้วครับจะเป็นอะไร อย่าบอกนะว่าเพื่อนชิ้นเมื่อกี้ ยังไม่เจอ เขียวไหม
มีสิทธิ์ครับ
อย่า เพิ่ง เอาดินขึ้นก่อน โอ้ดินเก่าไง นี่ดินเก่าไง
ครับ
ปีกัน
อืม
กึกเลยเมื่อกี้
คือครับ
เขียวไหม
ผื่นขาว
หืม
อยู่ดินเก่าไง นี่ครับ
โอ้โห
เพื่อนชิ้นเมื่อกี้ป่ะ เพื่อนมันนะ
ไม่ใช่
ๆนี่กระป๋อง
กระป๋อง
จากสมัยไหนวะเนี่ย
นี่ดินเก่านะอยู่ดินเก่าเลยลึกเลย ยี่ห้อจนลบออกไปหมดแล้ว เนี่ยโบราณนะโบราณถือว่าโบราณนะ ไม่รู้ขุดเจอผมว่าโบราณหมดอะ <laughs>
เนี่ยนะครับ
ไม่ลึกไม่ลึก
โอ้นี่ไง
เขียวคือกัน
เขียวครับ
เขียวครับเขียวเขียวอีกแล้วครับ
ไอ้นั่นน่ะอะไรนะ จุกกระป๋องโพลีดอนนะใช่ไหม
มันคืออะไรครับพี่เขียวๆ
เอ้ยฝาน้ำยา
อ๋อ ใช่ใช่
ฝาขวดอะ
ฝาจุกไอ้โพลีดอน
เป็นโลหะเหมือนกันนะครับก็ดังเหมือนกัน ค่าไอดีก็อย่างสวยมากเลย โดนเขาหลอกอีกแล้วลองเพาะไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่ ขุดจริงน่าจะเจอเลย นั่นไง
นี่ใช่ไหม
ถูกป่ะ
ยาวเฟื้อยเลย
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยอะไรอ่ะ
นี่ครับ
สังวาน สังวานโบราณ
ยาวเฟื้อยเลยครับ ไม่รู้มันคืออะไร
<laughs>
สแตนเลสหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลย ชัดเลยครับ
อลูมิเนียมอ่ะ
นี่
โอเค
เหมือนจะเป็นเหล็กนะครับ
โอ้เลย มันมีเสียงเหล็กด้วย มีเสียงเหล็กด้วย โอ้เด็ดแล้วนี่เว้ย สบายแล้วครับหลุมนี้ หลุมนี้ขุดเข้ามาแล้วเราอาจจะแพร่ภาพไม่ได้นะครับเพราะว่า อาจจะเข้าข่ายวัตถุโบราณ <laughs> เอาขึ้นมาแล้วเป็นเสียงเหล็กชัดเจนนะ
Oh no!
พิสูจน์ซิมันคืออะไร พิสูจน์ทราบ
เอา
มันคือ
มันคือตะปูอีกแล้วครับ
ตะปูลวด
โอ้ลวด
ลวดนะ
มันคือลวดครับ
มาเลยเสียงเลยชัดเจน สูงนะ เพราะไอดีมันสูงแค่30เองครับ ดูไอดีดูไอดี24นิ่งๆนะ25 เขี่ยแล้วก็ชี้เป้าได้เลย แดง
อะไรเนาะ
โอ
อือหือ้
แทบ
โชว์หน่อยโชว์
สิ
หงายหลัง
หน่อยโชว์หน่อย
ไปต่อหรือสิพ่อแค่นี้
นี่ครับ เกือบหงายหลังนะครับเมื่อกี้
มาช่วยกัน ไอดีจุดนี้ถือว่าเจ๋งมากฮะ20 กว่า20ต้นๆเนี่ย20 22อะ นิ้วเปิดแล้วชี้เป้าชี้ได้เลย บอกเลยว่าเด็ดจุดนี้เด็ดมาก ว้าว แต่ค่าไอดีเหมือนเหรียญ5เลยนะ ลุ้น
โอ้โห เจอแล้วครับ ต่างหูหรือเปล่า
อะไรไม่รู้เขียวไปก่อน
สำลีแน่นอน พกน้ำมาป่ะล้างหน่อย
เดี๋ยวในกระเป๋า
น้ำอยู่ในกระเป๋าครับ
อยู่ถือไป เราต้องรู้ให้ได้มันเป็นอะไร นี่ครับสปอนเซอร์เขาได้นะครับนี่เรากินน้ำ สิงนะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของสำริดเนาะมันจะเขียว จะเป็นสนิมเขียวนะอะไรอยู่ฮะ สร้อยคอป่ะ ใช่ไหม เหมือนแบบใส่กับลูกปัดลอยคอป่ะ เราก็มั่วไปนะ
เหมือนมีรอยเปียกทองเลยพี่
ใช่ไหม อืมใช่ใช่ ซูมดูนะ ถูแรงทองออกป่ะเนี่ย นี่เออใช่นี่มีเปียกทองด้วย โอ้โห แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ก็ถือว่าโอเคนะมีเชื้อดี นี่ขนาดนิวมาเดินแล้วยังเหลือให้เราเก็บบ้างแต่ว่า ก็คือ สมัยก่อนอาจจะยังไม่เจอเพราะว่าอาจจะอยู่ลึกแล้วก็ตอนนี้เขาไถขึ้นมาอาจจะพลิกของข้างล่างขึ้นมานะ ก็ถือว่าโอเคครับชิ้นนี้ ไป มาถ่ายเป็นภาพนี่ไงหน้าหลัง ก้ำกึ่ง เปิดเลย เดี๋ยวพี่ตาม
มาอีกแล้วกำกึ่ง ประโยคก้ำกึ่ง
หายไปไหน ไม่รู้ สัญญาณก้ำกึ่งนะ
นี่ครับ
มีทองวะ
ก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งครับ
เม็ดอะไรพี่
กลัวหรือเปล่า
กลัวนี่ ตะกั่วโบราณ
มันคือแปลงร่างไว้เหรอ จากทองเป็นตะกั่ว
ก็สรุปผลงานของเราในวันนี้ครับหลักๆเป็นชิ้นเป็นอันเลยนี่ครับ ทักถามพี่อ้วนแล้วครับพี่อ้วนอุดมเดชนะครับพี่ชายผมเองบอกว่า เป็นตุ้มหูนะครับต่างหูโบราณ แต่ว่าเปียกทองด้วยนะ ก็ถือว่า ยังลงเรือให้พอได้หาบ้างไม่ว่านิวเก็บไปหมดแล้วได้ข่าวว่าตรงนี้ได้ ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับหากท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้า ผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้ผมกับน้องนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง 1,590 บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา 1,890 บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคา 6,900 บาท X10 Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคาเพียง 8,500 บาท Q30 ราคา 14,990 บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง Q60 ราคา 19,900 บาท แถมหูฟังกันน้ำแถมหูฟังบลูทูธไพรี440 ราคา 16,900 บาท Nox 600 ราคา 27,000 บาท Nox 800 ราคา 38,000 บาท ทาซาชิลึกสุดใจราคาเพียง 63,900 บาท Legend WHP ราคา 28,000 บาท Legend Pack Pro ราคา 33,000 บาท